วันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา จัดกิจกรรม เอามื้อสามัคคี ภายใต้แนวคิด สามัคคีสร้างสรรค์ ปลูกต้นไม้สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เนื่องในวันปิยมหาราช และวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2568 โดยมีนางอรุณรัตน์ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี นำบุคลากรร่วมกันเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ภายหลังพิธีได้จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ภายใต้แนวคิด สามัคคีสร้างสรรค์ ปลูกต้นไม้สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนเห็นความสำคัญของต้นไม้ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ทุกคนได้ร่วมกันใส่ปุ๋ย พรวนดิน และดูแลต้นไม้ เพื่อให้เติบโตอย่างแข็งแรง และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเอามื้อสามัคคี ที่สะท้อนถึงพลังแห่งความร่วมมือ ความสามัคคี และจิตอาสาของบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชน ในการขับเคลื่อนงานพัฒนาอย่างยั่งยืน
ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อม ซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักแหล่งหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงาน